แจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบา
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงข้ามวล
ล อย่าให้ทุกข์ทรมา
มหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ
นได้นั่งอิงนอเสาหัว
มื้อนี้
ได้นั่งอิง
ผู้ใดเบิ่งถ่ายทอดสดบ
นอ่เสาหัว
ชัดเจนได้มิ่นทำคลิปไว้ให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งว่าปู่ตาเพิ่นสิมาแบบใดสำหรับวันนี้นะครับเนาะ สัญญาณชัดเจนว่าพี่น้อง
มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอพ้นขอบ้านให้สงสารลูกแน
มาแล้วครับผมเนาะปู่ตามาแล้วพี่น้อง
่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไหว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไปลุ่มฟ้าพ้นกระโลดอดตายลูกที่ลำถวายให้ปู่เทเท่านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน
สังเกตเบิ่งมือเลยครับพี่น้องเด้อ จุด38ครับ
38นะครับเด้อปูบอก 38นะครับ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายเหนื่อยถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้ม
8 นะครับเนาะ
จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหดสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนองต่อพระองค์ลงนอง
สังเกตเบิ่งมือแล้วพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นเก้าครับผมเนาะ91ครับผม ครับผม91ครับ
อย่าลืมนะครับจุด38นะครับ
จุด38กับ91ครับ
จุด38นะครับให้เห็นคักๆนะครับเนาะ คักๆนะครับจุด38นะครับ
ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสือผ้า
จุด38กับ
ทุกบ่มีหลังคา
91นะครับเนาะพี่น้องเด้อ
พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู
แล้วก็สังเกตไปเหมือนกันนะครับสำหรับมือปูครับผมเนาะ
กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บ่แกงแกงโอ้ยแจงแจงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว
เอานะครับ จุด38นะครับ
เมื่อนี้ลูก มาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอวันท่านเธอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทั้งเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไปลุงฟ้าคนกะโลดอดตายลูกที่ลำถวายให้ถูกหวยข้าวนี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรอัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นหัวที่พาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
เก้าครับผมเนาะสี่ ฝั่งหนึ่ง เก้า ฝั่งหนึ่งห้านะครับฝั่งหนึ่งสี่บ่รวมตัวนะครับเนาะ ก็เป็น
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ
เก้าครับผมเนาะสำหรับ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นหัวที่พาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
นะครับเนาะ ตาเล่งครับผมเนาะตาเง่งปืน นะครับเนาะ สามครับผมเนาะตัวนี้เป็นสามพี่น้องสามเด้อ สาม สาม เบิ่งท่านบ่พี่น้องเบิ่งท่านบ่ครับเนาะ พิจารณาเบิ่งเด้อเบิ่งท่านบ่นะครับเนาะ สังเกตเบิ่งมือด้วยครับเด้อ
มาตีขมากับว่าไรเอา เงาแตกเงาแตก จูทางมั่งมา
อยู่ตั้งมั่ง
เจอไปวันเจอจุด38
เนี่ย
ดูทางมั่งเลย
เต่างาบๆเลย
ผู้ใดเท่าห้ามห้าม ทำไมน้อยทำไมถึงเท่าห้ามห้าม
โอ้ยมวนน้ำปูนแล้ว
เท่าไรมันเป็นข้าวกัน
ปูก็มักม่วนเนาะ
มามากมวนกระโดดนะ
ครับครับครับ
วันนี้วันที่30ใช่ไหม
ค่ะ30แล้วปู
30หมดมื้อหมดเวรใช่ไหม
ครับ
แล้วมื้ออื่นเป็นวันอะไร ไม่ใช่ ถูกต้อง เป็นวันหวยออก โอ้ยหวยก็คือออกแล้วได้พอว่าค่ะ มาวอนมาหวานอีพอนางละปูอนันตนาคราชสุโกธนาคราช ด้วยบุญบารมีของอีนางหลาผ้าที่ผ้าถางผ้าทำนะลูกเนาะ อีหยังก็ทั้งหัวออกแล้วนะรำคาญ บอกได้ว่าคิวงานก็ทั้งหัวนะ รำคาญรำคาญ รำคาญเป็นตัวไหนพ่อยังว่า รำคาญเป็นตัวไหนวะค่ะ พระยานาคเจ็ดเสียนสององค์ พระยานาคเจ็ดเสียนสององค์ ช่างเสร็จสมบูรณ์ ไหนวะมาหาแทง
ครับผม
ต่อด่วน ถ้างั้นเจอจุด38 พญานาคเจ็ดเสียนสององค์เสร็จของมึง
ครับผม
นับดู ข้างนี้มีกี่เสียง
เจ็ดจ้ะ
เจ็ดครับ
ข้างนี้มีกี่เสียง
เจ็ดเสียง
รวมกันเป็นเท่าไหร่
14จ้ะ
ก็แค่นั้น
อ้าว
จะถามอะไรมากมาย ก็มีแค่นี้ พญานาคเจ็ดเสียนสององค์รวมกันเป็นเท่าไหร่
พญานาคร่วมกันพร้อมบ่ปู
14 ครับปู
ก็รวมกันที่
เจ็ดเสียนสอง
7 บวก 7เป็นเท่าไหร่
14ปู
ไม่ใช่7 บวก 7เป็น19
<laughs>
7 บวก 7เป็น19
สูตรคูณใหม่ของปู่ตา พญานาคเจ็ดเสียนสององค์ช่างเสร็จพร้อมกัน7 บวก 7รวมกันเป็น19นี่คือสูตรใหม่ของปู่ตา เจอแน่ จุดเช้าแปดเจอแน่ มากเลย ได้เท่านี้ละ ได้อีกอย่างมากมายพญานาคเจ็ดเสียนสององค์รวมกันก็เป็น19เมื่อไรอยากได้ชาติ มาเชียร์ผ้ากันไปไรไหมรู้
นับไหมเนาะปู
นับไหมรู้มันครบว่า นั่นละ พระสังกัจจายังช่างไม่ถึง ยังช่างไม่ถึง ที่ถึงมาอย่างพอมึง โท่แหวน
แหวนนะ
พระยานาค เจ็ดเสียนสององค์รวมกัน ข้างละเจ็ดเสียน รวมกัน7 บวก 7เป็นเท่าไหร่ ใครตอบได้ตอบทีมหาแห่ง
ครับผม
ตอบว่า
72กับ14ล่ะปู
มาแม่ก็ยังว่า19
โอ้19นะครับเนาะ
โอ้ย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 มาหางแห้งตกอีกแล้ว
ปู
แม่นาคน้อยก็ 24 นะคะแม่นาคน้อยนะ
ตกอีกแล้ว
นะครับ
เออ
ตกอีกแล้วไม่มีใครเดาถูกเลย
7 บวก 7 เป็นเท่าไหร่นะครับปูวานะครับเป็น 19นะครับเด้อปูวา
7 บวก 7ก็เป็น 19 นาที
โอ้ครับผม
ชุดใหม่เห็นไหม
อืม
ไม่มีใครเถียงสักคน
สูตรนี่สูตรถล่มกองสลากบ่ปู
ใช่ถ้าไม่ถล่ม เจอจุด38นะ
อืม
ระวังให้ดีนะ
จุด38แม่จวก38
จุด38แม่เจอนะ
เล่นตรงๆเลยตีปู
กับเรื่องตรงเราต้องไปใช้ก็ต้องพกจุด38
ครับผม
ไม่เท่านั้นไม่ปลอดภัย ต้องพกทุกคน
ต้องพกทุกคน
พกเลย อาใช้กันว่าได้ดอกไร พกเสียงดังฟังชัดจะพัดพกปืนว่าไว้ อยู่วัดอยู่ว่าจ้ะ
<laughs>
พอกับเรื่องตัว ว่ามันบ้านเจ้าของ
เขตอภัยทานปู
ทำไมเสียงดังฟังชัดอย่างนี้ รบกวนสถานที่เนาะขอโทษเด้อ พ่อลืมตัวไปพ่อพกปืนมา อ๋อจำมันว่างกลางคักเนาะ
เออ
ถ้ามาด่าละหายเบ้งเลย ว่าคือได้เบ้ง คักแน่เนาะ ได้แล้วละจุด38จุด38
ครับผม
พกไปแล้ว ถึงแม่บ้านก็จะลืมเอาล่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แห้งไม่ถกไม่รักไม่ถกไม่หวานคือปู่ทุกคนแล้วลูกเรา
สาธ
เอาทางไม่ดึงได้คือปู่ทุกคนลูก
ุสาธุ นะครับ
สาธุนะครับเนาะ
.38นะครับอย่าลืมนะครับเด้อ7 บวก 7เป็นเท่าไหร่นะครับ19นะครับปูบอกนะครับ
นะครับเนาะตามนั้นได้พี่น้องเด้อ
แค่นั้นนะครับ
ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับสวัสดีครับ
แล้วมหาเฮงหรือ938
ครับผม ตั้งเข้าไป
9แน่นอนนะครับแต่ไม่รู้
ทบทวนเบิ้ง
ค่อยย้อนไปดู
เป็น 9 อะไรนะครับ
จะไปเบิ้งจะไปเบิ้ง
ตั้ง
แมน
ในคลิปแมันบ่
เข้าไปเบิ้งว่าปูสีอย่างแน่ยก
ค่ะ
ไปเบิ้งนะครับขอไปเบิ้งนะครับเด้อว่ามีเก่าอย่าง
แบบใดแน่นะครับเนาะ
เดี๋ยวแม่ครูจะเดินทางกลับแล้ว
แน่นะครับ
ปูฝากอีหยัง
เหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหาแม่ครูก่อนนะคะ
ก่อนค่ะ
ค่ะเอาขออวยพร
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
นะคะขอ
ครับผม
ค่ะ
อวยพรใน FC นะคะเด้อ รวมแรงรวมใจกันสร้างนี่แหละค่ะแม่ครู่ขออวยพรให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานใส่วันที่หนึ่งสู่ผู้สู่คนลำลำรวยๆถูกหวยทุกคนเด้อค่ะเด้อสาธุ
ค่ะ ค่ะ สา
สาธุนะครับเนาะ
ธุค่ะสาธุสาธุเนาะค่ะเนาะ
เอานะครับเนาะตามนั้นเนาะ
หน้าโบสถ์ใหญ่เนาะหมายเนาะ
สาธุน้ำกันนะครับ
ครับผมเนาะ เขตอภัยทานครับ
เฮ็ดให้ท่านโอ้
นะครับผมเขตอภัยทาน
เพราะว่าปูว่าจะทามื้อเช้านี่
พญานาคเจ็ดเศียรสององค์แต่ว่าก็ระวัง72นำ
<laughs>
นะ
ครับผมระว่าง
ระวัง
ระวัง 72
พร้อม
72
ด้วย
อ่า อ่า
<laughs>
สร้างเสร็จ
ปูละสิขี่รถคันแดงนี่ได้ไปมหา
นะครับเนาะ
แมน
เฮง
ครับผม
มาเพิ่งบอกมือเช้าแม่ครู
แต่เราให้แต่งคำหมากไว้70คำ
ครับ
นากหน่อยปรับทีมงานแต่งเรียบร้อยแล้วเอาใส่ถุงยามไว้
ค่ะ เตรียมแล้ว
เตรียมแล้วบ่ให้บอกอีกแล้วว่าอย่าให้บอกพ่อบอก
ห้ามให้บอกอีก
นั่นล่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
ค่ะ พิจารณาเมืองเนาะค่ะเนาะ
พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะปูเพิ่นให้แต่งคำมา
นั่นล่ะรถแม่คู่กับ 2071นะคะ
แม่นค่ะแม่น
ครับผม
071 170 อะไร
ครับผม
นะครับ
อ่า
ให้พระกลับ6ประตูเด้อค่ะเด้อ
ซับไปได้หันเนาะครับเนาะ
กราฟเอานะฝากไว้นะครับเนาะ
อย่าถิ่มอย่าป๋าเนาะครับเนาะเคยได้จักใดกะ รูดไปรวดพี่น้อง
สำคัญคือที่สุดคือ
รูดไปรวด
อย่าลืมคำหมาก70คำนะครับ
เนาะครับเนาะ 70นี่ สีสนั่นอีกว่าพี่น้องเอ้ย
ลดไปคำหนึ่ง
<laughs> สิเฮียอีกว่าเตี้ย
อืม
เออมันสิปิวว่าเพิ่มว่าเตี้ย
โอ้
เอานะครับเนาะตามนั้นครับผมสำหรับ
ฟิวมาเพิ่ม
ครั้งนี้ นะครับเนาะ พิจารณาไปนำกัน
ปูฝากอีหยังก่อนค่ะมื้อเช้านี่
ฮะ
ปูฝากจุด38
ให้ทุกคนนะ
อืม
ขันหาไปให้แม่สมพรบ่ค่ะ
เออแมน
ครับ
ฝากผ่านขันหาได้เจวัน
ฝากผ่านขันหา
ครับผม
ฝากจุด38ผ่านขันห้าเจวันพิจารณาว่ายังไง
เจวันนี่คือ
อย่าลืม538ค่ะ
538นะครับ
ครับ
ทะเบียนรถแม่สมพร58
โอ้ 58นะครับเนาะ
โอ้
5 3โตแล้วก็8ค่ะ
ครับ
อย่าลืมจุด38
โอ้
ต้องพกใครไม่พก
ผู้ใดบ่พก
เออ
หงาย
เออ
นั่นนะคะ
หลังบ่
เออ
แม่สมพรหันบ่มีบ้านให้ไปนอนในรถค่ะ
ครับ
อย่าลืมค่ะตอ
อื
ครับ
งวด
ม
ให้ไปนอนในรถ
อ๋อ
จุด38
ครับ
ฝาขันหาไปขันหา เลขแม่สมพร5558ค่ะ
เออ
53ตัว
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ 8ค่ะอันนี้คือจุด38 จะอยู่ในหันอยู่แล้วค่ะ
ครับ ก็คือจุด 38นะครับ
แล้วก็ยิง
อย่าลืมค่ะ
อยู่ในหันนะครับเนาะ
แม่สมพรสามนัดพร้อม
แมนค่ะ
โอ้นะครับ
อ่า
5 3ตัวเนาะค่ะเนาะ
เออ
5 3ตัวแล้วก็8 ค่ะอย่าลืมค่ะ
เออ เออ
ครับ
อย่าลืมนะครับ
538
อย่าลืมนะครับเด้อนะครับ
เด้อ หาสามตัวมาได้แท้
สามตัวนะครับเนาะ
เนาะ
พิจารณาเมืองกัน
ยิงแม่สมพรสามนัดอีกต่างหาก
พิจารณาเบิ่ง
แมนค่ะอยู่
ยิงสามนัดเหรอ
อ่า
สั่งมั่งค่ะอยู่
อยู่
อยู่สั่งมั่ง
สั่งมั่ง
นะครับ
เออเอ้าตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ไปบ่เป็นเลยนะครับเนาะแม่สมพรนะครับ
จังบ่พี่น้องเอ้ย
นะครับตรงๆนะครับ
ท้าย stream เราชมบทนิดหน่อยเพื่อขอโชคขอลาภ
เออ เออ แม่ครู่ ปู่ตาก็ว่า ผู้ใดสิกลับบ้านกลับซองก็อย่าลืมไปหาพกไว้นะครับเนาะ พกไว้ติดกระเป๋าติดเฮียนไว้อุ่นใจสำหรับจุด38นะครับเนาะตามนั้นนะครับเพื่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ